สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญพปลเล็กนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโก
อ๋อไอออสเอาไป มันเอาแต่ว่ามันกินผมนะ
พปลเล็ก
มันเอาไอออสมันเอานี่เดินฟางมาแลกผม เดินฟาง
ตอกโค้ดด้านบนนี้นะฮะ ผิวหิ้งจมูกสวยนะครับเอา600นะ600 บาท เหรียญเงินหลวงปู่สิมนะครับทันตัว วัดถ้ำผาป่องเนื้อเงินปี35นะฮะ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาท ปู่สิมเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน วัดถ้ำผาป่อง
แล้วดูสายเติม
เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษม500 บาทนะครับปีละกา อายุ84 ปีนะครับ7 รอบ500 บาท500 บาท <coughs> อุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ อุปคุต หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา ตัวองค์พระเห็นเป็นลายมุ้งเนี่ย หน้าตาติดสวยๆเอา 2,500 นะครับ 2,500 บาท ปีบบัวหลวงปู่ทวดนะอยู่ในซองนะซองอยู่ในซอง สวยๆเลยหน้าหนุ่มนะครับกลีบบัวรอสอ200หน้าหนุ่ม กลีบบัวรอสอ200หน้าหนุ่ม500 บาทนะครับซองเดิม500 บาท เหรียญเงินเนี่ยเหรียญเงินหลวงปู่ค่ำ วัดวังว่านะฮะ900 บาท หลวงปู่ค่ำ900 บาทเนื้อเงิน
มันขาดทุนอยู่นี้น่าเกลียดนะเนี่ยบอกว่าเนี่ย
เนื้อเงินปี36นะครับเนื้อเงิน หันข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับกระไหลทอง ออกวัดศิลขันธ์นะครับหลวงปู่โต๊ะ หันข้าง
ยังไม่ได้
หันข้างหลวงปู่โต๊ะเอา 2,300 นะครับ 2,300 บาท เหรียญ พระราชทานเพลิงศพนะฮะหลวงพ่ออ่อนนะจังหวัดนครสวรรค์เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะฮะ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะเหรียญข้างเลื่อยเหรียญเก้า24นะครับยุค24นะข้างเลื่อยพ่อเดิมเสก เอาแค่700นะ700กริ่งพระนเรศวรเนื้อนวะโลหะนะครับ กิ่งพระนเรศวรเนื้อนวะโลหะ หลวงปู่หมุนปลุกเสก เล่นเป็นสายหลวงปู่หมุนนะครับเอา900นะฮะ900 บาทกริ่งพระนเรศวร หันข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้เป็นเนื้อมันปูนะครับ ทองแดงมันปูหันข้างหลวงปู่โต๊ะ หันข้างหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงมันปู วัดศิลขันธ์เหมือนกันองค์นี้เอาเท่ากันนะ2,300ปกโพวัดสารคืนนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี21เอา1,600 บาทนะครับปกโพ สมเด็จปกโพวัดสารคืน เนื้อสวยมากนะครับ 1,600 บาท เหรียญพระแก้วมรกต2475นะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกหลวงพ่อพิษ นะเป็นเหรียญข้างขอบกระบอกนะครับ เหรียญขอบกระบอก ผิวหิ้งนะครับ 1,200 บาท สร้างชาติ400 บาทนะครับสวยๆเลย พอเดิมเสกนะสร้างชาติเหรียญสร้างชาติ หลวงพ่อโตวัดบางพลีรุ่น2นะครับผิวน้ำทอง เหรียญหล่อ หลวงพ่อโตวัดบางพลี ข้างตะไบนะครับ เอา800นะครับ800 บาท ผิวสวยมากนะผิวสวยมาก หลังยันคล้ายๆกับยันเดียวกับหลวงพ่อแพรนะ เหรียญปืนแตกรุ่น4หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ ครึ่งองค์ ประสบการณ์ สูงนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มรุ่น4เอา700สมเด็จเนื้อเขียวนะครับหลวงพ่อเชื้อนะศิษย์ลานโพสร้างถวายนะฮะ ลานโพสร้างถวายปี2520นะมีเกศาหลวงพ่อเชื้อ ด้านหลังนะครับ เอา700นะฮะ700 บาท เนื้อเขียวเมื่อก่อนขายกันถึง 2,500 นะเนื้อเขียวเนี่ยมีกล่องนะฮะ เดี๋ยวนี้ราคาลงเยอะนะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ ปี2525นะฮะ ปี2525หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ เอา600ปกเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเกษม นะปกเนื้อเงินหลวงพ่อเกษมปี35นะ 1,000 บาทนะครับ ปกเนื้อเงินพ่อเกษมนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะ 1,000 บาท พระโยกหินแกะนะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะพิมพ์ยืนนะหลวงพ่อวิริยังนะเอา300แล้วกัน เอาเบา เหรียญสามเซียนนะครับสามเซียน สามเซียน2497อสมบางมดนะครับหลวงพ่อโอภาสี ปลุกเสกสามเซียนเอา700 700 บาท เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับกระไหลทองหลังคุดปี18 700 บาทนะกระไหลทอง พ่อวัดดอนตัน700ชินราชสองหน้านะครับหลวงปู่เฮียง วัดป่าชลบุรีนะครับปี2495นะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือด เลี่ยมวินเทจนะ เนื้อว่านสบู่เลือดนะ700นะหลวงปู่เฮียงวัดป่า พระ ขี่เม่นนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ ส่งขี่เม่นนะฮะเอา500 บาทนะครับ500 บาท เนื้อดิน คำข้าวรุ่น2 700 บาทหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง คำข้าวรุ่น2 700 บาท พระผงเล็บมือหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับเนื้อผงน้ำมัน500 บาท นี่แกร่งๆแห้งๆเหรียญพระแก้ว3ฤดูนะครับเป็นกระไหลทองกรรมการนะ3เหรียญ700นะฮะ700 บาทนะใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ